สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครู Patcharaporn Nukrathok ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องเกมตอบคำถามความรู้ลักษณะของดิน วันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมตอบคำถามความรู้ลักษณะของดินทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลย
สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้ก็จะเป็นเกมตอบคำถามความรู้เรื่องดิน พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับคำถามข้อที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งในรูป คือข้อใด ข้อ A ซากพืช ข้อ B หินแร่ ข้อ C ซากสัตว์ ข้อ D ดิน มีเวลาให้ สิบ วินาทีนะครับหมดเวลา เฉลย ข้อ B หินแร่นะครับ ข้อต่อไปข้อที่สอง หมายเลขสองในรูป คือข้อใดเฉลยนะครับ ข้อ A ซากพืช ข้อต่อไป ข้อที่สาม หมายเลขสามในรูป คือข้อใดหมดเวลา เฉลยนะครับ ข้อ C ซากสัตว์ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สี่ หมายเลขสี่ในรูป คือข้อใด เป็นกระบวนการเกิดดิน มีตัวเลือกให้ สี่ตัวเลือกนะครับ ข้อ A ฮิวมัส ข้อ B จุลินทรีย์ ข้อ C ต้นกำเนิดดิน ข้อ D น้ำ เฉลย ข้อ C ต้นกำเนิดดินนั่นเอง ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ห้า หมายเลขห้าในรูปคือข้อใด เฉลยนะครับ หมายเลขห้า คือข้อ A ฮิวมัส หรืออินทรียวัตถุนะครับ ข้อต่อไป ข้อที่หกนะครับ จากข้อความ ข้อใดถูกต้อง เนื้อดินมีลักษณะหยาบ เม็ดดินไม่เกาะตัวกัน ทำให้ระบายน้ำได้เร็วมาก จึงไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ มีสามตัวเลือกนะครับ ดินร่วน ดินทราย ดินเหนียว หมดเวลา เฉลยนะครับ ข้อ B ดินทรายนั่นเอง ข้อต่อไป ข้อที่เจ็ด จากข้อความ ข้อใดถูกต้อง ดินมีเนื้อละเอียด สามารถปั้นเป็นก้อน หรือคลึงเป็นเส้นยาวได้ เหนอะหนะติดมือ การระบายน้ำและอากาศไม่ดีเฉลย ข้อ C ดินเหนียว ข้อต่อไป ข้อที่แปด จากภาพ ข้อใดคือดินร่วน เมื่อเราใส่น้ำเท่ากัน ในดินต่างชนิดกัน ทิ้งไว้หนึ่งนาทีเฉลยนะครับ ข้อ B ดินร่วนนะครับ ข้อต่อไป ข้อที่เก้า จากภาพ ข้อใดคือดินเหนียว เฉลยนะครับ ข้อ C ดินเหนียวนะครับ ข้อ สิบ จากข้อความข้อใดถูกต้อง ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ หมดเวลา เฉลยนะครับ ข้อ A ปลูกพืชหมุนเวียน การช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้ดิน ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ คือการปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เล่นเกมจบกันครบทั้ง สิบ ข้อแล้วใช่ไหม ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ลอกโจทย์นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งในรูปคือข้อใด นักเรียนก็ตอบหินและหินแร่นะคะ ข้อสองก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็ลอกโจทย์แล้วก็ตอบนะคะ เอาคำตอบที่ถูกเพียงหนึ่งข้อลงไป แค่นั้นทำจนครบทั้ง สิบ ข้อนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปลงไปในกลุ่มไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะ อี พี หน้านะคะ ก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองแล้วนะคะ เรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าหน่วยที่สองนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลก วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ